นายพริษฐ์ วัชรสินธุ โฆษกพรรคก้าวไกล แถลงภายหลัง การประชุมใหญ่สามัญ ของพรรคก้าวไกลวันนี้ ว่าเป็นการพิจารณาประเมินผลงานการทำงานในภาพรวม รวมถึงการอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง เพื่อเตรียมให้สสพรรคนำไปอธิบายเพิ่มเติมให้กับประชาชน ในสมัยปิดประชุมสภาที่จะมีโอกาสลงพื้นที่พบปะ กับพี่น้องประชาชน โดยวันนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคหรือตำแหน่งใดๆในพรรค ซึ่งจะรอจนกว่าจะมีความชัดเจน ในคำตัดสินคดีที่กกต.ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคไปก่อนครับ